วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ วันนี้น้องมีมาอัปเดตนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา มาอัปเดตให้พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเหรียญ รุ่นเจ้าเสือเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะของพระธาตุพนมนะครับ ที่หลวงปู่เมตตาเขียนยันด้านหลังให้ ตอนนี้อ่ะเหลือเพียงแค่ หกเจ็ด องค์เท่านั้นครับนะจาก สี่สิบ รายการนะครับ จาก อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ นั่นที่เป็น อี พี ของอ่าเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้รับชมกันนะครับนะว่าเหลือแค่ไหนนะครับ แล้วก็พระปิดตานะครับ ก็เหลือเพียงแค่ห้าองค์สุดท้ายนะครับพี่นะฮะตอนนี้หายากมากๆครับพี่นะครับ อี พี นี้จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเลยครับใครสนใจรายการไหนปิดกันได้เลยนะพี่นะฮะตอนนี้หลายๆรายการหายากมากครับพี่นะฮะ ถ้าชอบรายการไหนจำอันดับรายการไว้นะพี่นะติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่นะครับเดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับ รายการที่หนึ่งนะครับมาเป็นเนื้อใบลานนะครับพี่ชายนะครับมาเป็นเนื้อใบลานนะครับนะผมขออนุญาตนะฮะเอากล้องสักครู่นะครับ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ สวยมากนะครับรายการที่สวยจริงๆครับนะฮะผมมาขอมาส่องให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อใบลานนะครับนี่ เป็นเนื้อใบลานคชสารล้านปีครับ นี่ครับ สวยคมๆอย่างนี้พี่ชายนี่ฮะ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยครับ ด้านหลังคมๆแบบนี้พี่ชาย นี่ฮะ เส้นดูพี่ดูเส้นนะครับนะฮะ คมกริบนะครับมาดูเลข code number กันพี่ เลข code number พี่หมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้านะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าพี่ชายนี่ฮะ รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่หนึ่งนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่สองครับ รายการที่สองครับนี่ฮะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเหมือนเดิมพี่ชายนะครับ เลข code เบอร์สี่เจ็ดแปดนะครับเลข code เบอร์สี่เจ็ดแปดนะครับแล้วพี่น้องที่เข้ามาชมนะฮะอยากรู้เพื่อที่ที่ไปที่มาของรุ่นนี้ครับที่ไปที่มาของรุ่นนี้ครับนะปลุกเสกเมื่อวันเดือนแปดนะครับวันที่แปดและก็ที่สำคัญนะครับแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับนะถามว่ารุ่นนี้ทำไมเหรียญแพงจังนะครับ เหรียญก็เป็นเหรียญถ้าเป็นเหรียญโลหะนะครับน่าจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับจะสร้างน้อยนะครับนะเหรียญก็ราคาสูงหน่อยนะฮะส่วนพระผงครับนะก็ราคาประมาณนี้พี่มาตรฐานนะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้นะครับ นี่ครับอันนี้องค์ที่สามนะครับน่าจะมีบางกล่องที่เขาถ่วงเหล็กมันนะพี่นะฮะเพื่อให้แบบการโกงนะครับนะการโกงนะถ่วงเหล็กมานะฮะ นี่ครับ โอ้โหพี่ดูมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่ มวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่นะฮะไม่เก็บได้ไงนะครับนะฮะของวัดพระธาตุพนมพี่นะฮะดีอยู่แล้วนี่ครับเรามาดูเลข code number พี่จ๋าเลข code number หนึ่งหกห้าหกครับในรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับเนื้อใบลานคชสารล้านปีครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับเป็นเนื้อเกสรนะครับนะเป็นเนื้อเกสรพี่โอ้โหพี่ พี่ดูมวลสารอย่างเงี้ย มวลสารคมชัดอย่างนี้พี่นะฮะ นี่ฮะ ไม่เก็บกันได้ไงพี่จ๋านี่ครับเหลือเพียงแค่นี้พี่นะฮะจากสี่สิบองค์เหลือเพียงแค่นี้ครับพี่คิดดูฮะ นะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่ครับพี่พี่ดูมวลสารนะครับ และหลวงปู่ศิลานะคนเขียนยันนี่ให้นะตามลายมือหลวงปู่เลยพี่นี่ฮะ มาดูเลขโค้ดกันพี่นะฮะองค์ที่สี่นี่ครับ เลข code number พี่จ๋า เลข code number สามหกเก้าสี่พี่เลข code number สามหกเก้าสี่พี่รายการนี้นะครับนะสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่โทษทีพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับ มาดูกันต่อพี่ชายองค์ที่ห้าครับนะรายการนี้อ่ะฮะเป็นเนื้อเกสรเหมือนเดิมพี่นะเลข code number สอง หนึ่งสองหนึ่งครับโอ้โห เลข code number เดี๋ยวผมดูกล้องนะพี่ สักครู่นะพี่ชาย เลข code number สองหนึ่งสองหนึ่งครับนี่ฮะ เนื้อเกสรน้ำมันพี่ โอ้โหพี่ดูมวลสาร แน่นๆนะครับนะรายการนี้รายการที่ห้าพี่นะรายการที่ห้าสามร้อยห้าสิบครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับเป็นเนื้อเกสรพี่นะเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดสองเจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์สี่เจ็ดสองเจ็ดนะครับรายการนี้นะครับรายการที่หกนะครับสามร้อยห้าสิบครับ ต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดครับนี่ นี่ครับโอ้โหอันนี้มวลสารแน่นนะพี่นะ ชุดนี้ก็มวลสารแน่นตึบเลยฮะนี่ มวลสารแน่นตึบเลยพี่นี่ เลข code number พี่สี่แปดหนึ่งแปดนะครับเลข code number สี่แปดหนึ่งแปดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนะ สามร้อยห้าสิบนะครับต่อมาเป็นรายการที่แปดครับโอ้โหรายการที่แปดนี่ นะครับ รายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดเลข code number พี่ แปดเอ้ยสามแปดเจ็ดสี่ครับสามแปดเจ็ดสี่พี่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะต่อมาเป็นงานโลหะพี่ งานโลหะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับนี่ฮะ ทองทองแดงมันปูพี่เลขโค้ดที่สามหนึ่งหนึ่งสี่ครับ เลขโค้ดเบอร์สามหนึ่งหนึ่งสี่ห้าร้อยห้าสิบบาทครับจ่าย ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนะรายการนี้รายการที่เก้าครับต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สี่สามเจ็ดแปดครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามเจ็ดแปดนะครับรายการที่สิบห้าร้อยห้าสิบบาท ต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเลขโค้ดเบอร์สองหกเจ็ดหกครับเลขโค้ดเบอร์สองหกเจ็ดหกครับรายการนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชาย นี่ฮะ คมๆอย่างนี้พี่นี่ฮะ โอ้โห ตัวตัดนะฮะนี่ฮะห้าร้อยห้าสิบบาทครับในรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองครับเป็นอ่าเหรียญเหนืออ่าพระพรหมนะครับ เหรียญพระพรหมรุ่นเหนือดวงนะครับเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์รุ่นแรกๆที่ออกมาครับพี่นี่ฮะ รายการนี้ครับลงยาเปลวไฟพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหกนะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดหกพี่นี่ฮะ รายการนี้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งให้พี่นะฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ลงยาแดงแรงฤทธิ์ครับ มาดูเลขโค้ดเบอร์กันพี่จ๋านะครับมาดูเลขโค้ดเบอร์กันพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหกนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่ฮะเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับพิมพ์ข้าวหลามตัดซีรีส์เหนือดวงครับนี่ วัดจัดสร้างนะครับพิมพ์เหนือดวงนะครับ รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับนะฮะเป็นรายการเนื้อทองฝาบาทนะครับ รายการนี้เนื้อทองฝาบาทพี่นะฮะแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีพี่เลข code number นะ เลข code number พี่ สี่สองห้าสองครับนะสามร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับลงยาชมพูพี่นะครับเลข code number หนึ่งแปดหกนะครับเลข code number หนึ่งแปดหกครับรายการนี้แบ่งปันน้องสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีครับ ต่อมาเป็นรายการพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งนะพี่ชายนะครับต่อมาเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นหนึ่งนะครับพี่ชายตอนนี้เหลือเพียงแค่ห้าองค์สุดท้ายที่มาลงให้พี่น้องได้รับชมกันดูนะครับรายการนี้ครับมาเปิดแบ่งปันเลยพี่รายการนี้เนื้อผงพุทธคุณครับ หน้าคมคมมวลสารเล็บคมคมอย่างนี้พี่นี่ฮะ เลข code number พี่เก้าห้า เลข code number เก้าห้าพี่ นี่ฮะด้านหลังคมๆและสวยอย่างนี้ครับนะรายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเงินทองนาคครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเนื้อเขียวมรกตพินลงนะฮะตะกรุดสามดอกนะครับนะเลข code number หนึ่งสี่นะครับรายการนี้ก็เจ็ดร้อยนะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดพี่ชายรายการที่แปดครับเป็นตัวเนื้อขาวสมเด็จเป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับเลข code number หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่ชาย เลข code number หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่ชายนะครับนี่ ห้าร้อยบาทนะพี่จ๋า นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับนะเป็นเนื้ออ่าเนื้ออิฐลงรักนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออิฐลงรักเลข code number สี่สี่เลขเบิ้ลนะครับเลข code number สี่สี่เลขเบิ้ลนะครับรายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาท รายการที่ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับนะ ต่อไปองค์ที่เจ็ดพันเนื้ออิฐลงรักเหมือนเดิมพี่เลข code number เก้าสอง เลข code number เก้าสองนะครับนะเนื้ออิฐลงรักเลข code number เก้าสองนะผมขอ นะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ผมขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายครับรายการนี้ รายการยี่สิบนะครับ ต่อมาครับนะผมได้มาใหม่พี่เป็นพญาครุฑนะครับรายการนี้ผมได้มาห้ารายการเลยห้าองค์กันเลยทีเดียวพี่ฮะเป็นเนื้อเดียวครับเป็นเนื้อยอดนิยมนะครับเนื้อพญาครุฑเนื้อฝาบาทนะครับนะผมได้แบ่งปันพี่นะครับก็มาเปิดแบ่งปันพี่น้องในราคาไม่ไม่แพงมากองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีพี่ลดไม่ได้นะครับตึงแหละ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หก เป็นหนึ่งพี่นะมันจะท้อนไฟพี่ เลข code number นะฮะ หก สองสองครับรายการนี้เลข code number หกสองสองพี่องค์ที่หนึ่งนะเอ้ยองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับเนี่ย สวยทุกองค์พี่นะฮะสวยทุกองค์นะครับ คัดมาแล้วพี่เนี่ย เลข code number สามสามสองนะครับนะองค์ที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อมาองค์ที่ ยี่สิบสามครับเนี่ย สวยทุกองค์พี่ชายนะครับรายการยี่สิบสาม ห้าหกห้าครับในเลขโค้ดห้าหกห้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่ดูเลขโค้ดกันพี่ รายการยี่สิบสี่ครับเลข code number แปดแปดศูนย์นะครับเลข code number แปดแปดศูนย์นะครับการยี่สิบสี่ ต่อมาเป็นรายการยี่สิบห้าครับนี่ฮะ รายการยี่สิบห้าเลข code number พี่ สามศูนย์เป็นไงนะ สามศูนย์เจ็ดนะครับนะเลข code number สามศูนย์เจ็ดนะครับการที่ยี่สิบห้านะครับสำหรับวันนี้ครับแล้วก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับยี่สิบห้ารายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดคำได้เลยนะครับอย่างนี้ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่พี่นะขอบคุณมากๆครับ